ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน นะครับ FC ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำ นะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร3ตัวบนนะครับ ชุดเดียว ตรงๆนะครับผม ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สูตร3ตัวบนนะครับในงวดที่แล้วนะครับก็ ไม่เข้านะครับไม่ใกล้เคียงนะครับผม นะครับก็มาดูสูตรใหม่กันนะครับผม สูตรนี้ก็คำนวณย้อนหลัง3งวด นะครับเหมือนเดิมนะครับผม เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักพันนะครับบวกหลักพัน บวกหลักร้อยบน บวกหลักร้อยบนนะครับ บวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกหลักพันบวกหลักพัน บวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบ นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกหลักร้อยบนบวกหลักร้อยบน บวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ หลักพันนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็คือ เลข5นะครับ บวกหลักร้อยบน2ครั้งนะครับก็คือ เลข5นะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลข7บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักร้อยนะครับ ก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด 7 หลัก นะครับ ที่จะนำมาบวกกันนะครับ หาผลลัพธ์ในหลักร้อยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ5บวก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 7บวก3บวก4ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 34 นะครับ เราก็จะได้เลข 4 มาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับ ก็คือ เลข 3 บวกหลักพัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข 5 บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข 3 บวกหลักหน่วยบน ก็คือเลข 8 บวกหลักหน่วยล่าง ก็คือเลข 3ครับแล้วก็บวกด้วย 5 คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับ 7 หลัก นะครับ เหมือนกันกับหลักร้อยนะครับผม นะครับ มีอยู่ 7 หลัก ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 3บวก5บวก5บวก3บวก8บวก3บวก5ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 32 นะครับ เราก็จะได้เลข 2 มาในหลัก10ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลข 8 บวกหลักร้อยบนนะครับ2ครั้งก็คือเลข 5บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข 7 บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ ก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด 6 หลัก นะครับ ที่จะนำมาบวกกัน หาผลลัพธ์ในหลักหน่วย ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ8บวก5บวก5บวก7บวก3บวก4ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 32 นะครับ เราก็จะได้เลข 2 มาในหลักหน่วย นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ3ตัวครบ นะครับ ทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ3ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ4 2 2นะครับ เลข4นะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลข2ก็เข้าหลัก10นะครับทั้งหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผม งวดต่อไปนะครับ หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข0บวกหลักร้อยบน2ครั้งนะครับก็คือเลข4บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข1บวกหลักหน่วยล่าง ก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักร้อยนะครับ0บวก0บวก4บวก4บวก1บวก9บวก4ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ22นะครับ เราก็จะได้เลข2มา ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับ ก็คือเลข9บวกหลักพัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข0บวกหลัก10บนนะครับก็คือเลข2บวกหลักหน่วยบน ก็คือเลข2บวกหลักหน่วยล่าง ก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 9บวก0บวก0บวก2บวก2บวก9บวก5ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ27นะครับ เราก็จะได้เลข7มาในหลัก10ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลข8บวกหลักร้อยบนนะครับ2ครั้งก็คือเลข4 บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลข1บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข9แล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย8บวก4บวก4บวก1บวก9บวก4ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ30นะครับ เราก็จะได้เลข0มาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด นะครับ3ตัวครบ นะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับผมในงวดนี้นะครับก็คือ270นะครับ ผลที่ออกนะครับ3ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ2 7 0นี่ครับ เลข2ก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับเลข7ก็เข้าหลักสิบตรงๆเลข0ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข2บวกหลักร้อยบน2ครั้งก็คือเลข2บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลข0บวกหลักหน่วยล่าง ก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักร้อย2บวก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 0บวก5บวก4ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ17นะครับ เราก็จะได้เลข7มาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับก็คือเลข7บวกหลักพัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข2 บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข7บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข0บวกหลักหน่วยล่าง ก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 7บวก2บวก2บวก7บวก0บวก5บวก5ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ28นะครับ เราก็จะได้เลข8มาในหลัก10ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับ ก็คือเลข4บวกหลักร้อยบน2ครั้งนะครับก็คือเลข2บวกหลัก10ล่างนะครับก็คือเลข0บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย4บวก2บวก2บวก0บวก5บวก4ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ17นะครับ เราก็จะได้เลข7มาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัว3ตัวครบ นะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับก็คือ7 8 7นะครับ ผลที่ออกนะครับ3ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ ผลที่ออกก็คือ7 8 7นะครับ เลข7ก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลข8ก็เข้าหลัก10ตรงๆเลข7ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับดูกันฟรีๆนะครับผม ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่2พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ นะครับหลักพันนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือ เลข0บวกหลักร้อยบนนะครับ2ครั้งก็คือเลข7บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลข5บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักร้อยนะครับ0บวก0บวก7บวก7บวก5บวก6บวก4ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ29นะครับ เราก็จะได้เลข9มาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผม หลักหมื่นนะครับ ก็คือเลข0บวกหลักพัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข0บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลข8บวกหลักหน่วยบน ก็คือเลข7บวกหลักหน่วยล่าง ก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก 10 0บวก0บวก0บวก8บวก7บวก6บวก5นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 26 นะครับ เราก็จะได้เลข 6 มาในหลัก 10 ต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับก็คือ เลข 1 นะครับ บวกหลักร้อยบน 2 ครั้งนะครับ ก็คือเลข 7 บวกหลัก 10 ล่างนะครับ ก็คือเลข 5 บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข 6 นะครับ แล้วก็บวกด้วย 4 คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย 1บวก7บวก7บวก5บวก6บวก4 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 30 นะครับ เราก็จะได้เลข 0 มาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ 3 ตัวครบ นะครับ ทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ก็คือ 90 960 นะครับผม นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับ จะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ ก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ ก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ชมกันฟรีๆนะครับผม ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับ ก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ